ถ้าอยากดูดวงต้องดูช่องไหนดี นางไม้ไพ่ยิปซีช่องนี้ดูดีใช้ได้ สนุกเฮฮาสาระผ่อนคลาย ดูได้ทุกเพศทุกวัย ดูดวงเพลิดเพลินใจ นางไม้ไพ่ยิปซี นางไม้ไพ่ยิปซี นางไม้ไพ่ยิปซี
จอจอจอบลาบลาบลา <coughs> เอา ออก ต้นรายการก็แหมกระแอมกายเลยเนาะ เราอยากจะรู้นะคะในค่ำคืนนี้ เขามีคนคุยหรือยังนะแล้วเขาก็อยากคุยกับเราไหม เรามาหาคำตอบกันนะจ๊ะเป็น Pick a card นะคะสัญลักษณ์ที่1สัญลักษณ์ที่2และสัญลักษณ์ที่3เลือกสัญลักษณ์ได้เลยค่ะ จ้อจ้อจ้อบลาบลาบลามาพบกับสัญลักษณ์ที่1นะ สัญลักษณ์ที่1มาดูซิว่าเขามีคนคุยแล้วหรือยัง เขามีใครไหมนอกจากเรา <laughs> เราจะมาค้นหากันในวันนี้ Queen of Cups The Lover Three of Cups Ten of Cups Five of Cups มีค่ะเขามีคนคุย เอาจริง เขาอาจจะมีตัวจริงอยู่แล้วก็ได้ แต่ทีเนี้ยว่าปัญหา และอุปสรรคมันมีเยอะมากมาย แม่หมอไม่รู้นะว่าเขาอะกับคนของเขามีปัญหาอะไรกันนะคะแต่เขา ยังจัดแจงจัดการยังไม่ได้ มัน ยังเป็นอิสระยังไม่ได้โอ้นั่นแหละก็ต้องรอวันและเวลาที่แบบว่าให้เขา <coughs> เขาเรียกว่า ให้เขา ฮีลลิ่งตัวเองหรือว่าให้เขาแบบว่า จัดแจงจัดการกับปัญหาของเขาก่อน เราค่อยเข้าไปในชีวิตเขาเนาะแม่หมอมองว่านะ เขามีคนคุยแหละนะ มี <laughs> ยังไงก็มีแม่หมอมองว่าเขามีตัวจริงอยู่ด้วยแล้วมันไม่ได้เป็นถึงขนาดคนคุยนะเป็นคนรักเลยก็ได้ว่าได้นะคะแม่หมอว่าอย่างนี้นะอาทีนี้เขาอยากคุยกับเราไหมล่ะในค่ำคืนเนี้ย Page of Swords The Fool Page of Swords The Fool Three of Wands Nine of Wands King of Wands แม่หมอมองว่ามันเป็นการที่แบบว่าเขาไม่ได้อยากคุยกับเราหรอกแต่ว่าเขาเข้ามาส่องเรา เขามีคนคุยแล้วแล้วเขาก็มีตัวจริงของเขาอยู่แล้วนะแม่หมอมองว่าอย่างนี้นะแต่ถ้าท่านใดนะคะ ที่แบบว่า confirm ว่าไม่มีก็คือเขาก็ยังแบบว่าประมาณว่าเล่นโซเชียลกดหัวจุ้งหัวใจไปเรื่อยเปื่อยอะไรประมาณนี้ก็ได้นะคะอย่าไปทะเลาะกันนะ ดูคลิปจบแล้วทะเลาะกัน ตี ปิงปองกันโป๊ะเป๊ะโป๊ะเป๊ะไม่ได้ <laughs> มันจะอินมากเกินไปเราดูสนุกสนุกขำๆนะคะแล้วก็เขาอยากคุยกับเราไหมล่ะก็คือไม่ได้อยากคุยนะ เขาไม่ได้อยากคุยนะ แต่เขาส่องเราเขาแค่อยากรู้ว่าเราเป็นอย่างไร เราเนี่ยมีคนคุยไหมเรามีคนคุยเยอะไหมเรามีใครไหมอะไรแบบนี้อยากเผือกเรื่องของเรามากกว่านะ จริงๆเขาอยากเผือกเรื่องของเราแต่ก็คือตอบคำถามตาม topic แล้วว่าเขามีคนคุยไหมมีเขาอยากคุยกับเราไหมไม่ได้อยากคุยกับเรานะแค่อยากรู้เรื่องราวเข้ามาส่องเราเฉยๆก็ถ้าเกิดว่าคนที่ไม่ได้มีใครนะคะแบบโสดทั้งคู่อย่างเงี้ยเขาก็เข้าไปส่อง เขาก็เข้าไปส่อง คนนู้นคนนี้คนนั้นประมาณนี้ได้อยู่นะคะก็มีส่องอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะ นะทีนี้มาดูในมุมมองที่ว่า ฝังใจเขาในใจเขาลึกๆที่มีต่อเรานะคะ <coughs> ฟังใจลึกๆนะคะที่มีต่อเรานะเหนื่อยไหมคนดีมีพี่เป็นแฟนเขาอยากจะดูแลเรานั่นเอง คล้ายๆกับว่าเป็นห่วงเป็นใยเป็นยังไงบ้างนะเข้าไปเผือกดูหน่อยซิไปเปิด story ดูบ้างซิไปไหนมาไหนเนี่ยไปกับใครเนี่ยอะไรประมาณนี้นะคะเรือเล็กควรออกจากฝั่ง คือจริงๆแล้วเขาก็อยากจะเป็นอิสระจากพันธะของเขานะแต่ว่ามันเหมือนกับว่าก็ยังทำไม่ได้เนาะก็เลยได้แต่ <coughs> อยู่อย่างเหงาๆดูกันไปก่อนอะไรกันไปก่อน ยังไม่รีบนะคะมันคอยดูแลรักษาดวงใจคือเขาก็รอได้อะไรได้เขาไม่รีบอะค่อยๆเป็นค่อยๆไปอะไรแบบนี้นะแต่เอาดาบหน้าก็คือ เขาก็ไม่นิ่งนอนใจหรอกเดี๋ยวยังไงเขาก็จะมาtake action กับเราอย่างแน่นอน ทีนี้เรามาดูในมุมมองของ ไพ่ Oracle นะคะ จะมาบอกในความสัมพันธ์นี้ของเรากับเขาอะนะว่าเป็นอย่างไรนะ ก็คือเขาก็อยาก ดูแลเราเขาอยากเป็นห่วงเราอยากจะถามเราว่าเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็คอยส่องคอยดูอยากติดตามข่าวสารอะไรอย่างงี้ นะก็คอยดูอยู่เรื่อยๆนะคะมาดูไพ่ Oracle นะคะจะมาว่าอย่างไรในความสัมพันธ์นี้ นี่ไงเห็นไหมคอยดูแล support คุณ อยู่ข้างๆอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆนะคะ ประมาณนี้นะคะภายใต้หน้ากากนั้นเขาก็ซ่อนมันไว้ความรู้สึกที่มีต่อเราเขาก็ซ่อนมันไว้เขาก็พยายาม คิด สร้างสรรค์ในสิ่งที่ดีๆที่จะมามอบให้คุณนะคะเพราะว่าเขากลัว กลัว กลัวที่จะ แม่หมอมองว่ากลัวที่จะแบบ กลัวว่าคุณไม่สนใจประมาณนั้นนะกลัวว่าคุณไม่สนใจนะ คุณเข้ามาทำให้เขาได้ ตื่นรู้ได้หลายอย่างเป็นครู เป็น สอนอะไรของ เกี่ยวกับเขาได้หลายเรื่องหลายอย่างนะคะเขาก็กลัวว่ามากลัวแบบคุณไม่สนใจนู่นนี่นั่นเพราะว่าหนึ่งนะคุณ ก็มีใครไหมอะไรเงี้ยเขาก็ สงสัยคุณเหมือนกันเพราะว่าเขาอยากจะรู้เรื่องราวของคุณเหมือนกัน ประมาณนี้นะคะแล้วคุณกับเขาก็เข้ามาได้ให้เรียนรู้ซึ่งกันและกันนะคะ ประมาณนี้นะจ๊ะ ทีนี้เรามาดูว่า เขาอยากจะบอกอะไรเรา นะ เขาคิดอะไรอยู่แล้วเขาอยากจะบอกอะไรเรานะด้วยใต้คุณนุ่นเนาะ อ้าวง่วงนอนซะแล้ว <laughs> แล้วไพ่คุณนุ่นนะเขาคิดอะไรอยู่เขาคิดอะไรอยู่ <laughs> เขาคิดอะไรอยู่และก็อยากจะบอกอะไรเราด้วยไพ่คุณนุ่นใบดี สำรับเดียวจบเลยนะ เพราะว่าไม่ค่อยสบอารมณ์ <laughs> แม่หมอ ไม่ค่อยสบอารมณ์ซะแล้ว <laughs> ถ่ายอะไรก็ไม่รู้ <laughs> นะคะเธอน่ารักนี่อันนี้คือเขาอยากจะบอกแหละนะ ฉันไม่มีแฟนนะ ฉันรักเธอมากกว่าที่เธอรู้ ชอบผิดก่อนไหม ชอบก่อนผิดไหมปะโถอ่านไปได้ชอบผิดก่อนไหมมันเป็นภาษาอะไรเหรอชอบผิดก่อนไหมอะ <laughs> อ่อยเก่งฉันอยากจูบคุณ รักแท้ แต่ฉันยังไม่พร้อม ก็คือประมาณนี้เนี่ยเธอน่ารักนะอยากจูบจังเลยแบบรักจริงๆนะอะไรอย่างเงี้ยนะ คุณอาจจะเขาก็คิดว่าคุณอาจจะมีตัวจริงก็ได้เขาก็เลยอยากจะบอกเขาว่าเขาไม่มีแฟนนะถ้าเกิดเขาไม่มีแฟนจริงๆเนี่ย เขาก็อาจจะเข้าไปส่องไปดู คนอื่นบ้างอะไรเงี้ยนอกจากเราอะเนาะก็เข้าไปส่องนู่นนี่นั่นไปกดไลค์กดอะไรให้คนอื่นบ้างอะไรประมาณนี้มากกว่านะคะถ้าเขาบอกว่าเขาไม่มีแฟนนะ แต่เขาก็อยากจะแบบว่า แต่เขาก็ยังไม่พร้อมอ่ะเขาอยากจะ take action อะแต่ก็ยังไม่พร้อม ไม่มีแฟนแล้วทำไมไม่พร้อมล่ะจ๊ะ <laughs> ก็วันนี้ก็ ดูกันไปแบบ สั้นๆแต่ได้ใจความเนาะ ก็ขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดีนะคะฝันถึงเขา นอนหลับฝันดีแล้วก็ฝันถึงเขาก็ได้หรือไม่ฝันถึงเขาก็ได้ ตามใจคุณเพราะว่า เหมือนกับว่าเขาก็ยังไม่พร้อมเราก็อาจจะยังไม่พร้อมก็ได้นะแต่ก็อยากจูบนะ <laughs> เพราะว่าอ่อยเก่งประมาณนี้นะคะก็จบไปนะคะกับสัญลักษณ์ที่หนึ่งจ้อจ้อจ้อบลาบลาบลา จ้อจ้อจ้อบลาบลาบลา พบกับสัญลักษณ์ที่สองนะคะในหัวข้อเรื่องที่ว่า ในค่ำคืนนี้เนี่ยเขามีคนคุยแล้วหรือยังจ๊ะนะแล้วเขาอยากคุยกับเราไหม นะเราก็จะมา เล่นทายกันสนุกสนุกขำๆนะอย่าไปอินนะจ๊ะถ้าอินแล้วเราจะทำให้เราเครียดแล้วก็เราก็นอนไม่หลับนะจ๊ะมาดูค่ะก่อนอื่นว่าเขามีคนคุยแล้วหรือยังนะในค่ำคืนนี้นะ ว้าว Two of Cups King of Swords King of Cups Eight of Pentacles Eight of Wands Tower เขามีคนคุยแล้วหรือยังแม่หมอมองว่า เขาไม่ได้มีคนคุยแต่อย่างเดียวนะเขามีคนรักแล้วด้วยซ้ำไป โธ่เป็น Tower เลยแต่ว่าเขาเหมือนกับว่าความรักของเขามันได้พังทลายลงไปแล้ว เนาะ เนี่ยมันมี Tower อะกำกับก็คือคนรักเขาอาจจะ ผิดหวังอกหักรักคุดไปแล้วนะคะหรือไม่เขาก็ตัดใจได้แล้วในความรักเขาก็ไม่ได้คุยกับใครอย่างเงี้ยนะ แม่หมอมองว่ามันไม่ได้เป็นการมีคนคุยหรืออะไรนะคือ มีแฟนนั่นแหละมีคนรักแหละมีคู่แหละนะมีตัวจริงนั่นแหละแต่ว่ามันก็แบบว่า มันได้พังทลายลงไปแล้วมันแบบว่า เขาไม่ได้เข้าใจกันแล้วอะไรอย่างเงี้ยโอ้นะเขาก็เลยยังแบบว่าประมาณว่าเขา ก็ ยังส่องเราอยู่ คือความรักของเขามันเหมือนกับว่ามีอุปสรรคนะคะ มันไม่ได้เป็นการว่ามีคนคุยเหมือนกับว่าเขาตัดกันไปแล้วเขา จบกันไปแล้วเขามีเรื่องมีราวมีทะเลาะกันไปแล้ว นะคะกับคนรักของเขาแต่ว่าก็ยัง ไม่ได้ขาดกันสักทีเดียวอะไรอย่างนี้นะก็ยังแบบว่าติดต่อกันอยู่ คุณธุรกิจตรงนี้คุณช่วยไปดูหน่อยช่วยส่งตรงนี้หน่อย ส่งผ่อนส่งตรงนี้ให้หน่อยส่งบ้านส่งรถอะไรอย่างงี้อาจจะมีเป็นประมาณว่ายังมีพันธะต่อกันก็คือยังไม่ได้เลิกกันเด็ดขาดแต่ก็แบบว่าทะเลาะกันหรือว่าไม่ค่อยถูกกันไปแล้วเขาก็เลยเข้ามาส่องเราประมาณนี้นะคะมันไม่ได้เป็นการว่าเขามีคนคุยแล้วแม่หมอมองว่าเขามีตัวจริงอยู่แล้วมากกว่าแต่ว่าสถานการณ์ ชีวิตคู่ของเขาอ่ะมันไม่สมบูรณ์นั่นเองนะคะทีนี้เขาอยากจะคุยกับเราไหมล่ะในค่ำคืนนี้ แหมว่างยังอ่ะว่างแล้วมาคุยกัน <laughs> นะคะเขาอยากคุยกับเราไหม Seven of Pentacles Queen of Swords The Emperor Judgment Temperance เขาอยากคุยกับเรานะ ในค่ำคืนนี้เขาอยากคุยกับเราแต่เหมือนว่าเราเองเราก็ตัดเขาเหมือนกันเราก็แบบว่าเฉยๆกับเขาเหมือนกับว่า no สน no care เขาอะเธอยังไม่ได้ตัดขาดกับคนเก่าเธอจะมาคุยกับฉันฉันก็ไม่เอาฉันก็ไม่คุยอะไรประมาณนี้นะเขาก็เลยได้แต่แอบส่องแอบมองคุณอยู่เงียบๆนิ่งๆแต่ถามว่าเขาอยากคุยกับคุณไหมอยากคุยมากๆเลยค่ะเขาอยากคุยกับคุณมากๆเลยนะจริงๆในค่ำคืนนี้นะแต่ว่าเราอะก็คือเราตัดไปว่าเพราะว่าเขาอาจจะแบบยังคาราคาซังกับคนเก่าอยู่หรือเปล่าเธอไม่ชัดเจนหรือเปล่าเธอทำเป็นนิ่งเธอแบบอะไรไม่ได้แสดงความรู้สึกอะไรกับฉันทำไมฉันจะต้องไปคุยกับเธออะไรเขาก็คิดว่าเราแบบว่าตัดเขาไปไม่ได้สน no สน no care เขาไม่สนใจเขาอะไรเงี้ยเนาะเขาก็เลยต้องนั่งนิ่งๆเฉยๆก็เลยเหมือนกับว่าเราก็เข้ามาถามว่าเขาอยากคุยกับเราไหมเขาอยากคุยนะคะแต่ทีนี้เราเหมือนกับว่าเราอะไร ที่ยังไม่อยากคุยกับเขาเพราะว่าเขายังไม่ชัดเจนนั่นเองนะคะก็ <coughs> ง่ายๆสั้นๆนะคะแต่ได้ใจความทีนี้เรามาดูฟังใจเขานะฟังใจเขาเนี่ยว่าเขาเนี่ย ในใจเขาอะที่มีต่อเราเนี่ยนะมันประมาณไหนเนาะ ในใจเขาที่มีต่อเราเนี่ย ประมาณไหนจ๊ะ รักระดับ ร่างระดับกลางหรือระดับสูงจ๊ะ แน่ค่ะอู้ปราสาททราย เขาเครียดมากเลยกับเราอะค่ะ จริงๆเนี่ยเพราะว่าเขาหลับตาเขาก็เห็นแต่หน้าเรา เราไม่ใช่เรา <laughs> แล้วก็อย่างฟ้าถามทะเล <coughs> ก็คือในใจเขาเนี่ย ก็มีเราเข้าไปแล้วนะแล้วเขาก็เครียดมาก เครียดมากกับการที่แบบว่าประมาณว่า หลับตาเราก็เห็นแต่หน้าเราอะแล้วก็ไม่รู้จะเข้า take action กับเรายังไงอะเนาะคะแล้วก็แบบเป็นประมาณว่า โอ้ยก็อยากจะ take action ให้มัน ก็อยากจะ take action ให้มันแบบว่า ชัดเจนนะแต่มันเป็นน้ำเต็มแก้วอ่ะ มันเป็นน้ำเต็มแก้วนะคะ มันเป็นน้ำเต็มแก้วแล้วแบบว่าเขาทำไม่ได้เขา take action ไม่ได้เขาไม่รู้จะทำยังไง เขาหาหนทางไม่เจอที่จะเข้าหาคุณแล้วอีกอย่างหนึ่งเขาก็แบบเครียดมากความสัมพันธ์ ของเขาที่มีอยู่กับ <coughs> คนอื่นก็ยังไม่ชัดเจนอะไรแบบนี้นะขอ แต่ถามว่ามีคนคุยไหมก็ไม่ได้มีคนคุยไม่ได้คุยกับใครอ่ะเขาอยากคุยกับเราไหมอยากคุยแล้วตอนนี้นะคะเขาเครียดมากในเขาคิดถึงแต่เราเขาเครียดเรื่องของเราประมาณนี้เนาะทีนี้เรามาดูไพ่ Oracle สิว่าความสัมพันธ์นี้จะเป็นอย่างไรกันแน่นะคะ มาดูสิไพ่ Oracle จะมาบอกเราว่าอย่างไรในความสัมพันธ์นี้จ้า Increase เขารักคุณเพิ่มขึ้นทุกวันทุกวันรักมากขึ้นมากขึ้นไม่ได้ลดน้อยลงไปเลย The Loving Man เขารักคุณจริงๆเขารักคุณหมดหัวใจ นะคะ True Love ว้าว คุณกับเขาเป็นรักแท้ของกันและกัน New Supportive Connection เขาอยากจะเข้ามา connect กับคุณหลอดแต่ว่าเขาก็ทำได้แค่ยืนเฉยๆมองดูคุณจากไป เพราะว่าคุณก็คงตัดเขาอะ จากไปอะมันทนทรมานมันปวดหัวปวดเศียรเวียนเกล้ามากเลยเนี่ยที่ต้องถูกตึงและมองดูคุณจากไปเขาอยากจะเป็นแบบมา connect กับคุณใหม่เขาหาคุณใหม่เขาอยากจะมาบอกรักคุณ คุณกับเขาเป็น true love ของกันและกัน ประมาณว่ารักแท้คือเขารักคุณอะรักแท้ๆมันแบบเหมือนก็ไม่ได้ต้องการอะไรหรอกถ้าคุณไม่รักเขาก็ไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ยังคงจะรักคุณเหมือนเดิมนั่นแหละประมาณนี้นะคะก็เป็นรักอันบริสุทธิ์ ไม่ได้ต้องการอะไรนะคะต้องการอะไรสักหน่อยหนึ่งไม่ได้หรอ แม่หมอก็จะให้กับต้องการ ทีนี้มาดู <coughs> ไพ่คุณนุ่นนะคะไพ่คุณนุ่นจะอยากจะบอกว่าเขาคิดอะไรตอนนี้หรือเขาอยากจะบอกอะไรเราในตอนนี้นะคะ เขาคิดอะไรในใจตอนนี้แล้วเขาอยากจะบอกอะไรเรานะคะจบด้วย สำรับเดียวเลยไพ่คุณนุ่นนะ รักเธอมากเข้าใจไหม อู้ จริงหรอ Miss you คิดถึงคุณนะ ขอบคุณนะที่กลับมา หัวใจไม่ว่าง แอบชอบเธออยู่ อย่าโกหกฉันนะ สิ่งที่ดีที่สุดคือการได้พบเธอ ไม่มีใครเข้าใจฉันเหมือนเธอ แม่หมอมองว่าก็คือ มันเหมือนกับว่าเรื่องราวของคุณกับเขาเนี่ยนะก็คือยังไม่มีการเปิดเผยในความรู้สึกอะไรเงี้ยเขาก็กลัวคุณโกหกเขาเหมือนกันว่าคุณมีใครหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะทีนี้เขาก็แบบว่าเขาก็รักคุณแล้วก็คิดถึงคุณอยู่นะขอบคุณที่กลับมาก็หมายถึงประมาณว่าคุณไม่ได้ปิดกั้นอะไรเขาอะไรอย่างเงี้ยนะก็แบบว่าก็ยังได้พูดได้คุยกันอยู่อะไรหรือเปล่าประมาณนี้นะหัวใจเขาไม่ว่างเขาแอบชอบคุณอยู่นะแล้วก็เขาก็อยากพบเจอกับคุณคือคุณเนี่ยเป็นคนที่เข้าใจเขามากๆอะไรประมาณนี้นะคะก็จบไปใน สัญลักษณ์ที่2นะคะขอให้คุณนอนหลับฝันดีนะคะฝันถึงเขาหรือไม่ฝันถึงเขาก็ตามก็อย่าไปอินมันมากนะคะก็ขอให้คุณนอนหลับฝันดีนั่นแหละค่ะจ้อจ้อจ้อบลาบลาบลา จ้อจ้อจ้อบลาบลาบลานะคะมาพบกับสัญลักษณ์ที่3นะ สัญลักษณ์ที่3ในหัวข้อ ที่ว่า เขามีคนคุยแล้วหรือยัง แล้วเขาอยากคุยกับเราไหมในค่ำคืนนี้นะ ในค่ำคืนนี้เขามีคนคุยแล้วหรือยัง เขาอยากคุยกับเราไหมจ๊ะก่อนอื่นเรามาดูกันก่อนว่าเขามีคนคุยแล้วหรือยังนะ The Magician The High Priestess Ten of Cups Five of Cups The Devil เขามีคนคุย นะคะแต่ว่ามันเหมือนประมาณว่า เขาก็ไม่ได้มีแค่คนเดียว เขาก็มีคนอื่นอีกคุยอีก เขามีคนคุยหลายคนนะคะคือเหมือนกับว่าเขายังไม่ได้ตัดสินใจที่จะ ลงหลักปักฐานกับใครก็เลยลองคุยกับคนนู้นคนนี้ดูบ้างอะไรแบบนี้นะ ก็ไม่ได้ถึงขนาดแบบว่าคุยแบบซีเรียสจริงจังหรอก ก็คือหมายถึงว่า คนนี้ ลองคุยดูซิเข้ากันได้ไหม คนนั้นล่ะเป็นอย่างไรอะไรเงี้ยแม่หมอมองว่าเขาคุยหลายคนนะเขาคุยหลายคนนะคะ แล้วบางทีเขาอาจจะบางท่านบางรายนะก็อาจจะมีตัวจริงอยู่แล้วด้วยก็ได้เป็นครอบครัวเป็นครัวนะคะบางคนก็แบบก็เลิกกันไป แล้วก็มีคนคุยใหม่อยู่อย่างเงี้ยนะคะ ก็คือยังไม่ได้ ตัดสินใจลงหลักปักฐานกับใครก็คือยังไม่ได้มีตัวจริงอย่างงี้คือยังไม่ได้มีตัวจริงแต่ถามว่าเขามีคนคุยไหมมีค่ะ มีคนคุยแล้วก็มีมากกว่าหนึ่งด้วยนะคุณเขาไม่ได้คุยแค่คนเดียวนะคนคุยของเขาอ่ะ รวมทั้งเราด้วยหรือเปล่า นะเช็คดูให้ดีๆนี่แล้วก็อย่าเอาไปอินมากจนขนาดไปตีกันลาบางทีเขาอาจจะไม่ได้มีใครคุยก็ได้เขาอาจจะไปเข้าไปดูใน story เฟซไลน์อะไรอย่างเงี้ยก็กดไปทั่วกดไลค์ไปโน่นนี่นั่นอะไรก็ได้อย่าไปอินมากนะค่ะโอ้ แต่ถามตอบคำถามตอบ topic นะคะว่าเขามีค่ะมีมากกว่าหนึ่งคนนะคะทีนี้เขาอยากคุยกับเราไหมล่ะค่ำคืนนี้ คิดถึงเรานะ The Moon นะอู้ The Hangman คิดถึงแล้วทำไมเครียดล่ะนะคะ Page of Swords โอ้คุณปิดกั้นเขานี่เองนะคะเขาอยากพูดคุยกับคุณมากๆเลยค่ะ จริงๆนะคะมันเหมือนกับว่าเขาเนี่ยอยากเข้ามาส่องคุณเข้ามาดูคุณคิดถึงคุณเครียดมากในความสัมพันธ์นี้เพราะว่าอาจจะมีการปิดกั้นหรืออาจจะยังไม่เข้าอกเข้าใจกันนะคะเขาก็เลยอยากจะเข้ามาคุยกับคุณเขาอยากจะมาเชื่อมความสัมพันธ์เขาอยากจะมาแม่หมอมองว่าเขาอยากจะมาทำความเข้าใจกับคุณมากกว่าก็คือเคลียร์ปัญหาใจกันนะโอ้เนาะว่าเขาก็คุยกับคนอื่นไปอย่างนั้นแหละไม่ได้จริงจังอะไรเขาเอาอาจจะมา เคลียร์กับคุณประมาณนี้นะคะ ชีวิตของเขาก็ไม่ได้ แบบว่ามีใครนะคะก็แค่หาคนคุยเฉยๆแต่คุณเนี่ยก็อาจจะปิดกั้นเขาแล้วไม่คุยกับเขา เขาก็เลยแบบว่าถามว่าอยากคุยไหมเขาอยากคุยกับเรามากๆเขาคิดถึงเรามากๆแล้วเขาเข้ามาส่องดูเราแล้วก็แบบ เหมือนกับว่า คุณไม่ได้โพสต์ถึงเขาไม่ได้ลง story เกี่ยวอะไรกับเขาเลยมันก็เลยเป็นแบบประมาณน้อยใจหรือว่าแบบ นั่นแหละน้อยใจนอยๆอ่ะ แต่เขาก็อยากคุยกับคุณนะคะ ถึงเขาคุยกับคนนู้นคนนี้ก็อาจจะเป็นเรื่องงานหรือเรื่องจิปาถะทั่วไปเท่านั้นเองเขาก็ไม่ได้ซีเรียสจริงจังอะไร แต่เขาซีเรียสจริงจังกับคุณนะเพราะมันมี The Moon แล้วก็ Ace of Wands นะคะ ก็หมายถึงว่าคิดถึงคุณมากและอยากจะพูดอยากจะคุยกับคุณนั่นเองนะคะ ทีนี้เรามาดูในมุมมองของ <coughs> ฟังใจนะคะ เรามาดูฟังใจดูใจเขานั่นแหละนะ ว่าในใจเขาเนี่ยเป็นอย่างไรนะ มาดูใจเขานะคะ ว่าใจเขาเป็นอย่างไร นะโอเค เงินนะมีไหม ไม่มี <laughs> แม่หมอมองว่าในใจเขาคิดว่าคุณมีค่ามากที่สุดสำหรับเขา ครั้งหนึ่งไม่ถึงตายคุณกับเขาเคยมีปัญหากันและเขาก็แบบว่าไม่ถือสาไม่ มายึดติดอะ นักมายากลเขากำลังหาทางที่จะ take action กับคุณ ที่เขาแสดงออกมาที่ว่าไม่สนใจคุณนะมันไม่จริง เขารักคุณค่ะ เพราะคุณคือความสุขของเขา แต่ว่าความสัมพันธ์ของคุณกับเขา มันเป็นไปได้ยาก หรือเป็นไปไม่ได้เลย แต่เขาก็อยากคุยกับคุณ เพราะว่าเขารักคุณค่ะ มาดูไพ่ Oracle ว่าในความสัมพันธ์นี้จะเป็นอย่างไร รักกัน แต่ทำไมไม่คุยกันล่ะเนาะ ก็คือเขารู้ไงว่ามันความสัมพันธ์มันเป็นไปได้ยาก หรือว่าเขาไม่กล้าที่จะคุยกับเรา เขาก็กลัวเราหรือเปล่า อะไรประมาณนี้เนาะ จริงๆแล้วเขาก็อยากกลับมาคืนดีกับเรานะ ครั้งหนึ่งไม่ถึงตายนี่คือเขาก็แบบไม่เป็นไรอ่ะ ก็คือก็คุณคือความสุขของฉัน คุณมีค่าสำหรับในใจฉัน แต่ว่าคุณอาจจะปิดกั้นเขาก็ได้เนาะ ประมาณนี้เนาะ ทีนี้มาดูไพ่Oracle จะมาบอกความสัมพันธ์นี้ว่าอย่างไร Optimism มองโลกในแง่ดี คุณกำลังรวบรวมความกล้า เขากำลังหาทางเข้าหาคุณอยู่นะ Kindred Partnership ต่อไปก็คงจะเป็นได้แค่ พี่น้องกันแหละมั้งเนาะ เพราะว่าคุณเนี่ยเห็นไหม Your higher self เพราะว่าคุณเนี่ย คล้ายๆกับว่าแข็งแกร่งขึ้น ตัดเขาได้ no สน no care เขา เขาก็เลยอยากจะ take action กับคุณในฐานะที่เป็นพี่เป็นน้องกันเป็น partner ซึ่งกันและกัน คุณกับเขาอยู่ในสถานการณ์ที่แบบว่าคนรายล้อมที่เขาอยากจะ รู้เรื่องราวของคุณมันก็เลย เรื่องราวของคุณเนี่ยมันก็เลยเป็นไปไม่ได้ ประมาณนี้นะเขาก็ คล้ายๆกับว่า ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาอ่ะมันเป็นไปไม่ได้อะไรเงี้ยมันยังมีปัญหามีประเด็นอยู่อะไรประมาณนี้นะคะก็ยัง take action อะไรยังไม่ได้ในตอนนี้นะคะ ทีนี้มาให้ไพ่คุณนุ่นนะคะ มาบอกว่าตอนนี้เขาก็รู้สึกหรือเขาคิดอะไรอยู่หรือเขาอยากจะบอกอะไรเราด้วยไพ่คุณนุ่นสำรับเดียวจบเลยนะคะ เอามาดูสิว่า เขาคิดอะไรอยู่และเขาอยากบอกอะไรเราเนาะ ด้วยไพ่คุณนุ่นนะคะ อย่าพยายามอีกเลย เริ่มต้นนับหนึ่งด้วยกัน อยู่ด้วยกันไปนานๆนะ รอหน่อยนะ ฉันน่ะพอแล้ว ขอโทษที่ทำให้เสียใจ ฉันมีเหตุผลนะ ชัดเจนหน่อยเถอะ ก็ประมาณว่า ก็อย่าพยายามปิดกั้นเขา อย่าพยายามแบบ ไม่พูดกับเขาอีกเลยอะไรอย่างเงี้ยนะ มาเริ่มต้นนับหนึ่งใหม่ด้วยกันแบบประมาณว่าอยากจะมาง้อขอคืนดีเนี่ยแบบอยู่ด้วยกันอย่างเงี้ยไปนานๆนะรอหน่อยนะความชัดเจนน่ะแต่เธอก็ต้องชัดเจนกับฉันด้วยอะไรเงี้ยนะคือฉันเนี่ยก็พอแล้วฉันหยุดตรงนี้ที่เธอจริงๆอะไรประมาณนี้นะคะที่เขามีคนคุยมากๆอ่ะคือฉันก็พอแล้วฉันก็ไม่อยากคุยกับใครแล้วอะไรเงี้ยขอโทษที่ทำให้เสียใจแต่ฉันก็มีเหตุผลนะว้าวเขารักคุณจริงๆนะคุณกลับไปหาเขาเถอะนะไปให้เขาง้อจ้าไปยืนเฉยๆเดี๋ยวเขาก็ง้อเองแหละนะ <laughs> ก็ขอให้คุณนอนหลับฝันดีนะคะฝันถึงเขานะก็จบไปนะคะจ้อจ้อจ้อบลาบลาบลา